สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ได้นำต้นไม้มงคลสวยๆ ความหมายดีๆ เสริมสิริมงคล เรียกโชคเรียกลาภ ฟอกอากาศ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจ และนักสะสมต้นไม้ มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันอีกเช่นเคยค่ะ จะเป็นต้นไม้มงคลอะไรนั้น ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคล เดหลี ไม้ประดับมงคล ปลูกไว้ที่บ้าน ฟอกอากาศ สุขภาพแข็งแรง รักษาภูมิแพ้ เรียกทรัพย์ รับโชค บ้านรวย เดหลี เป็นไม้ประดับที่โดดเด่นสวยงามมากชนิดหนึ่ง เนื่องจากมีลำต้นและใบสีเขียวเข้มเป็นมันวาว ออกดอกเป็นช่อสีขาวหรือขาวแกมเหลือง กาบหุ้มช่อดอกมีสีขาวคล้ายดอกหน้าวัว สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับต้นและประดับดอก นอกจากนั้นยังเป็นไม้ที่คายความชื้นสูง และมีความสามารถในการดูดสารพิษภายในบ้านได้เป็นอย่างดี เดหลีมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศในแถบทวีปอเมริกาใต้ อาทิ โคลัมเบีย และเวเนซุเอลา และมีมากกว่า 40 ชนิด เดหลีในประเทศไทยมีชื่อเรียกหลายชื่อตามแต่ละท้องถิ่นว่า เดหลีใบกล้วย เจ็ดทิวา หน้าวัวไทย กวักมรกต หรือกวักมงคลใบโพ เดหลีถือเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุนานหลายปี มีลำต้นแยกออกเป็นสองส่วน คือ 1. ลำต้นส่วนใต้ดินที่เป็นหัวและไหล 2. ลำต้นเหนือดิน แตกหน่อจากไหลขึ้นมา โดยลำต้นเหนือดินจะแตกหน่อออกด้านข้าง ทำให้ดูเป็นกอ ดูเป็นทรงพุ่มขนาดเล็ก ลำต้นสูงประมาณ 40-70 เซนติเมตร ใบเดหลีเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับกันจากลำต้น ก้านมีสีเขียวเข้ม ใบมีรูปรี แผ่นใบเรียบและเป็นมัน มีสีเขียวเข้ม ปลายใบเรียวแหลมและโค้งลงดิน ดอกเดหลีออกดอกเป็นช่อ แทงออกจากยอดของลำต้น ยาวประมาณ 20-30 เซนติเมตร มีลักษณะเป็นรูปหัวใจสวยงาม ช่อดอกมีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอก ซึ่งประกอบด้วยดอกย่อยที่ไม่มีก้านดอกขนาดเล็กจำนวนมาก คล้ายกับไข่แมงดานา โดยดอกย่อยแต่ละดอกมีสีเหลืองอ่อน เวลาบานจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆนาน 8-10 วัน ซึ่งจะส่งกลิ่นหอมแรงในช่วงเช้า ทั้งนี้เดหลีจะออกดอกได้ตลอดทั้งปี และออกดอกมากในฤดูฝน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน และเพราะความหอมของดอกเดหลีนี่ล่ะค่ะ ที่เป็นสารล่อแมลงวันผลไม้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นบางบ้านจึงมักใช้เดหลีล่อแมลงวันผลไม้มารวมกันเพื่อกำจัดทั้งนี้ดอกเดหลี 3-4 ดอก จะมีความสามารถล่อแมลงวันผลไม้ เทียบเท่ากับสารเมทิลยูจีนอล คือสารล่อแมลงวันทองในสวนได้ถึง 0.5 ซีซีเลยนะคะ ดอกเดหลีเป็นหนึ่งในไม้มงคลประดับบ้าน คนโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน หรืออายุยืนยาวนั่นเอง สุขภาพแข็งแรง ช่วยขจัดปัดเป่า ภัยอันตรายต่างๆ และนำโชคนำลาภมาให้ผู้อยู่อาศัย นอกจากนี้ต้นเดหลียังมีประโยชน์และโด่งดังในเรื่องต้นไม้ฟอกอากาศกรองสารพิษและดูดซับสารพิษได้เป็นอย่างดี โดยเดหลีสามารถดูดสารพิษจำพวกแอลกอฮอล์ อะซิโตน ไตรคลอไรเอทิลีน เบนซีน และฟอร์มาลดีไฮด์ และสามารถดูดได้ในปริมาณมาก ส่งผลให้อากาศภายในบ้านสดชื่นบริสุทธิ์ และหายใจได้สะดวกขึ้นนั่นเอง ดังนั้นในปัจจุบันจึงนิยมปลูกประดับในกระถางสำหรับตั้งไว้ในอาคารในห้องรับแขกหรือในห้องทำงาน ภายในบ้านเรือน เพื่อช่วยดูดซับสารพิษและกรองอากาศ การปลูกเดหลี เดหลีเป็นไม้ดอกที่ชอบดินร่วนซุยและมีความชื้นสูง ชอบแสงแดดรำไร อุณหภูมิประมาณ 18-25 องศา สามารถปลูกได้ทั้งในกระถางและปลูกในแปลงใต้ต้นไม้ใหญ่ นิยมปลูกด้วยการแยกหน่อหรือต้นอ่อนเป็นหลัก การดูแลเพียงแค่รดน้ำเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อย 2 วันต่อครั้ง และใส่ปุ๋ยควรเน้นที่ปุ๋ยคอกเป็นหลัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพืชเกษตรเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่หลายๆท่าน คงอยากจะนำมาประดับบ้านไว้สักต้นกันใช่ไหมล่ะคะ เพราะจากสภาพอากาศในปัจจุบันควรต้องมีประดับบ้านกันไว้สักต้น หากคุณผู้ชมท่านใดปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูกหรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่างแนะนำและแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ หากทางช่องของเราผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ